ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
สวัสดีครับผมพจนะเฉียบแหลมผู้อำนวยการวิทยุบ้านลาดเรดิโอจังหวัดเพชรบุรีครับขอร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจในการต่อสู้กับโรคระบาดที่กำลังรุนแรงอยู่ขณะนี้โควิด -19 ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและทุกสาขาอาชีพนะฮะที่ต้องเผชิญโรคร้ายนี้ไปพร้อมๆกันและขอเป็นกำลังใจพิเศษให้กับคุณหมอและคุณพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งเพื่อดูแลประชาชนและต่อสู้กับโรคร้ายเหล่านี้เราจะชนะโควิด -19 ไปพร้อมๆกันคนจังหวัดเพชรบุรีขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยครับ
ลุงหยุดอยู่บ้านเพื่อหมอสู้ๆนะครับ
ขอเป็นทานให้ฝันให้
พวกเราเก็บตัวอยู่บ้านเพื่อคุณหมอสู้ๆนะคะ
มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
ยายทำเพื่อหมอ ยายออกนายไหม ยายอยู่บ้าน
หยุดเลี้ยงหลานไปไหนไม่หยุดเพื่อชาติ
ให้ฉันได้ไหม
พวกเราต้องไหวไม่ไปไหนเพื่อชาติสู้สู้
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้ง
ขออดทนนะครับผมเป็นกำลังใจให้สู้สู้
เราชาวสยอยหยุดอยู่บ้านไปไหนมาเพื่อหมอสู้สู้
พวกเรา ชาวนิคมเขาใหญ่ชะอำ หยุดอยู่บ้านเพื่อคุณหมอสู้ๆครับพี่น้อง
เราหยุดอยู่บ้านเพื่อหมอ
มาอยู่กับบ้านช่วยหมอเพื่อชาติ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกคนนะครับเพราะว่าท่านทำงานเหนื่อย แต่ถ้าท่านจะไม่เหนื่อยก็ต้องขอร้องพี่น้องประชาชนว่าท่านต้องอยู่บ้านนะครับขอเป็นกำลังใจให้ท่านครับ
เราจะหยุดอยู่บ้านเพื่อคุณหมอสู้ๆนะคะ
เป็นทาน
ให้ฉันได้ไหม
เราจะหยุดอยู่บ้านเพื่อคุณหมอสู้
ๆหยุดอยู่บ้าน หยุด เชื้อเพื่อชาติคุณหมอสู้ๆขอกำลังใจช่วย
หยุดอยู่บ้าน หยุดเพื่อชาติ ขอให้คุณหมอสู้ๆสู้ๆนะคะ
อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติกินร้อนช้อนเหลา ล้างมือเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้านกันตาย
ลูกหลานอย่าไปไหนกันเด้ออยู่บ้านเด้อ
ตานกงไม่ไปไหนจะเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ
คุณหมอสู้ๆ
คุณหมอสู้ๆนะคะ
อยู่บ้าน
คุณหมอสู้ๆ
โควิดทำอะไรยายไม่ได้หรอกยายอยู่บ้านหมอสู้สู้
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง
กันเด้ออย่าไปกันเลยกันเด้ออยู่เป็นกำลังใจให้หมอ อย่าท่ายางอยู่บ้านเพื่อคุณหมอ
คุณหมอสู้ๆ
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้าง
ชาวทยางหยุดเชื้อเพื่อชาติสู้
ช่วงนี้ป่าได้ไปไหนมาป่าอยู่บ้านช่วยหมอช่วยน้ำพยาบาลเขาป่าจะอยู่บ้านจะสู้สู้
ไปไหนไม่ยายอยู่บ้านยายกลัว
มองหัวไปไหน
บนหนทางไกล
ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอครับ พยาบาลทุกท่านนะครับสู้ๆครับ
คุณหมอสู้ๆค่ะ
ทางไม่ไปไหนให้กำลังใจคุณหมอ
สู้ๆครับ
ให้ชีวิต
อำเภอเมืองเพชรไม่ไปไหนเป็นกำลังใจให้คุณหมอสู้ๆ
อาตมาขอบิณฑบาตญาติโยมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเจริญพร
เอ้าอยู่บ้านกันเด้อเป็นห่วงเด้อเจริญพรเด้อ
ที่รักคุณหมอคุณหมอสู้ๆนะคะ
เราชาวไซย้อยหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติเพื่อหมอสู้ๆครับ
ครับในช่วง ที่มีการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนานี้นะครับพวกเรานะครับก็ ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขทุกท่านนะครับนะแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งฝากถึงประชาชนนะครับว่าช่วยกันรณรงค์นะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำหวานปิยธิดาค่ะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เมืองไทยก้าวผ่านโควิด -19 ไปพร้อมๆกัน ข้อที่ 1 ดูแลตัวเอง ข้อที่ 2 ดูแลครอบครัวและคนที่เรารัก และข้อที่ 3 ค่ะ ดูแลสังคมโดยยึดมาตรการ Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคม เป็นกำลังใจให้ทุกคนชนะโควิด -19 ไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉัน
ครับ ก็ขอเจริญธรรมนำสุขครับ เพื่อส่งถึงและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอพยาบาลหรือจะเป็นใครก็ตามที่กำลังทำหน้าที่อยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านทำอย่างเต็มที่และก็ ดีที่สุด อดทน เรา ทุกคนจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน ในส่วนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ เล็กๆนะครับ ให้กับคุณหมอและพยาบาล ทุกคนนะครับทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดครับ ก็สู้ๆนะครับ ก็เจริญพรจ้ะ
Love คุณหมอ love คุณพยาบาลสู้ๆนะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สู้ๆ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่บ้านกันนะอย่าออกนอกบ้านกัน ช่วยชาติช่วยคุณหมอ และช่วยตัวเอง นะครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับออกกำลังกายด้วยนะครับ
อยู่บ้าน ชาติ ช่วยคุณหมออย่าออกไปไหนสู้ๆ
พยาบาลสู้ๆนะคะ จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลั ใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก